เมื่อเราสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับ เราก็เนี่ยจะต้องเดิน quest ก่อนนะทุกคน เราจะเดิน quest ไปจนถึงเลเวล ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ quest เนี่ยเราสังเกตง่ายๆนะครับ ข้างๆเนี่ยมันจะมีลูกกุญแจนะ แล้วก็เป็น quest รูปเครื่องหมายตกใจสีทองนะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวด้วย ใน สาม แบบนี้เนี่ยที่เป็นลูกกุญแจนะครับ คือการที่เราเนี่ยทำ quest เพื่อจะปลดล็อกฟังก์ชันบางอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องหมายตกใจสีทองเนี่ยจะเป็น quest หลักนะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็น quest นักสำรวจนะฮะ เราก็จะทำ quest หลักนะครับกับ quest ที่เป็นลูกกุญแจนะ เพื่อปลดล็อกฟังก์ชันนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆเลย หลังจากที่เราทำ quest ต่างๆมานะครับ เราก็จะเลเวลสิบ แล้วมันก็จะส่งเรามาที่พอนเทล่าเนี่ยเป็นเมืองหลักเลย เมื่อเรามาที่นี่แล้วนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อของเนี่ยก็ให้มาซื้อที่ตัวนี้นะ ร้านค้าตรงนี้นะครับ เราจะสามารถซื้อสินค้าอีเวนต์ได้นะครับ ก็จะเป็นพวกโซ่ พวกของใช้ต่างๆนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะ สิ่งสำคัญเนี่ยสำหรับสายเติมนะ ก็ให้ซื้อชุดนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของประดับเนี่ยให้เลือกเอานะครับ ที่เล่นสายเวทนะครับ ให้ซื้อตัวที่เป็นสร้อยนะ ส่วนใครที่เล่น damage เนี่ย ให้ซื้อที่เป็นแหวนนะครับ สองชิ้น โอเค แล้วก็ในส่วนของแฟชั่นนะครับ ให้เรามาซื้อที่ร้านนี้นะ รูปลักษณ์นะครับ แล้วก็ซื้อ skin จำกัดเวลา ก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่ผมดูว่ามันโอเคสุดแล้ว แล้วก็จะเป็นชุดตรงนี้ ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว Snowball นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญอีกเช่นกัน ถ้าเกิดใครเติมมาจะซื้อก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของร้านยาเนี่ยสำหรับหลายๆคนที่หาร้านยาไม่เจอเนี่ยครับ จะอยู่ตรงนี้นะ ในแผนที่นะครับ จะอยู่มุมขวาตรงนี้นะครับสำหรับร้านยา เดินเข้ามาแล้วก็กดซื้อยาตรงนี้ได้เลยสำหรับใครที่จะซื้อยาเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อเป็นตัวไว้เลยละกันนะครับ จะอยู่ได้นานกว่า แต่ว่าถ้าเกิดงบไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะใช้ Red Potion ไปก่อนก็ได้ในช่วงแรกๆนะครับโอเคอันนี้เราก็ทำ quest ตามปกติเลยจนถึงเลเวล ยี่สิบเจ็ด เลยนะ มันมี quest อะไรให้เราทำเนี่ยเราก็ทำให้หมดเลยนะครับ ไปจนถึงเลเวล ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันก็จะหมด quest หลักแล้ว แล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดมี quest ป้ายเด้งขึ้นมาอย่าเพิ่งทำนะครับ เก็บไปก่อนนะ เพราะว่าเราเนี่ยมี stamina นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปทำ quest ป้ายก่อนเนี่ยมันจะเสียโอกาสนะครับให้เรานะครับไปฟาร์มก่อนแล้วก็ทำ quest อีกทีหนึ่งในช่วงแรกนะครับสำหรับคนที่สร้างตัวละครแรกขึ้นมาเลยเนี่ย ในส่วนของ stamina ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็น สามพันห้าร้อย นะครับไม่ใช่ ห้าพันห้าร้อย นะแต่ว่าผมเนี่ยมีตัวหลักอยู่แล้วนะครับมันก็เลยปรับให้มาเป็นตัว ห้าพันห้าร้อย นะครับตามตัวหลักเลยอ่ะทุกคนครับในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับที่ไม่ได้เติมเงินนะให้ไปเก็บกล่องก่อนนะครับสำหรับใน map Prontera Southgate เนี่ยก็จะมีกล่องทั้งหมดอยู่ สิบ จุดนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราจะได้เงินประมาณ แสนห้าหมื่น นะอันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เติมเนี่ยผมแนะนำให้มาเก็บก่อนนะครับส่วนจุดที่จะเก็บเนี่ยมีตรงไหนบ้างเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับลองเลื่อนไปดูได้เลยนะคลิปล่าสุดที่ผมลงนะครับก็จะเป็น การเก็บกล่องใน map ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ลองไปเก็บกันก่อนได้ มันก็จะทำให้เรามีเงินนะครับ ซื้อคงซื้อของได้นะครับ ส่วนเงินเนี่ยมันรวมกันกับตัวหลักนะครับ ผมเนี่ยมีอยู่ สิบสาม เอ็ม ก็ในตัวหลักนะ ตัวนี้มันก็เชื่อมมาครับ นั่นหมายความว่าถ้าผมสร้างตัวรองขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเนี่ย แล้วผมไปเก็บกล่องนะครับ เงินเนี่ยมันก็จะเข้าไปรวมกันนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองหากล่องดูนะครับ ซึ่งในตัวหลักเนี่ยผมเก็บกล่องตรงนี้พวกนี้ไปแล้วนะ ของต่างๆเนี่ยมันไม่ได้รวมกันก็จริง แต่ว่าเงินเนี่ยมันรวมกันนะครับ อันนี้ได้เจโรปี้นะครับ แล้วก็จุดถ่ายรูปสำคัญเนี่ยมันก็เก็บไปแล้วนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นกล่องที่เราเปิดแล้วได้เงินนะ ในช่วงแรกเนี่ยก็ลองเลเวลตัวละครแล้วก็มาเปิดกล่องดูนะครับ เท่ากับว่าถ้าเราสร้าง สอง ตัวแล้วมาเก็บของเนี่ยก็จะได้เงินประมาณ สามแสน นะครับสำหรับคนที่อ่าไม่มีเงินในช่วงแรกเนี่ยก็ปั้นตัวขึ้นมานะครับงั้นเดี๋ยวอันนี้เนี่ยก็เก็บเลเวลตาม quest เนี่ยไปจนถึงเลเวล ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะครับ อันนี้ผมได้กลับมาที่ตัวหลักผมแล้วนะ เดี๋ยวเราดูสักหน่อยนะครับว่าเงินเนี่ยมันเข้าไหมนี่เลยครับทุกคนเงินเนี่ยมันตามมาทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือว่าตัวรองเนี่ยเราสามารถช่วยในการเก็บเงินในช่วงแรกได้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้ สามแสน แน่ๆแล้วนะครับสำหรับการสร้าง สอง ตัว แล้วก็เก็บเลเวลให้ถึงเลเวล สิบ นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วน โอเคครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันนะว่าในช่วงเลเวลของเลเวล ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเราจะสามารถไปเก็บเลเวลที่ไหนได้บ้างนะครับ ให้ประหยัด stamina ที่สุดนะ เพราะว่าในช่วงเลเวล ยี่สิบเจ็ด แล้วเนี่ยมันจะไม่มี quest แล้วนะครับ ให้เราเนี่ยเก็บเลเวลก่อนเพื่อปลดล็อก quest นะครับโอเคครับทุกคนเมื่อเราเก็บเลเวลจนครบ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ เราเนี่ยก็จะต้องไปเก็บเลเวลอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเวลาเราจะ warp เนี่ยให้เราเนี่ยวิ่งมาหาคาฟ้านะครับ ก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย ตอนแรกเนี่ยมันจะให้เราคุย quest ตามปกติก่อนนะครับ แล้วก็คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือกบริการ teleport นะครับ ทีนี้เนี่ยให้เราเลือกไปที่เขตกิฟเฟนนะครับ แล้วก็ไปที่เมืองกิฟเฟนเลยอ่ะพอเรามาที่เมืองกิฟเฟนแล้วนะครับ แนะนำว่าให้รวมตี้กันมานะ หรือว่าจะมาคนเดียวก็ได้นะครับ แต่มันจะช้าหน่อย ก็เลยอยากจะให้รวมตี้นะครับ เพื่อมาช่วยกันตี ให้เราออกมาทางซ้ายหนึ่ง map นะครับพอเราออกมาทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นอ่าหมู่บ้านกอบบินนะครับ แต่ผมอยากจะให้วิ่งไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมาสนใจตรงนี้นะ ให้เราวิ่งไปตรงนี้เลย แล้วก็ warp ลงข้างล่างตรงนี้นะครับ โอเค เราจะมากันที่ map นี้ครับ Orc Village นะ หลังจากที่เราทำ quest หลักจนครบเลเวล ยี่สิบเจ็ด เปลี่ยนคลาสแล้วเนี่ย ก็ให้เรามาที่ map นี้นะครับ เราก็มาตี Orc เขียวพวกนี้นะครับ มันจะมี Orc ที่เป็นตัว Orc Archer กับอ่า Orc Warrior นะครับ จนเราเนี่ยมีเลเวลนะครับ สามสิบสาม นะ พอเรา สามสิบสาม แล้วเนี่ย เราก็มาตี High Orc นะครับ ซึ่ง High Orc เนี่ยก็อยู่ใน map นี้แหละ แต่ว่ามอนเนี่ยจะเป็นเลเวล เจ็ดสิบสาม นะ ก็คือตีได้ทั้งหมดเลย ทีนี้เราก็เลือกตีแต่ High Orc นะครับ มันก็จะเก็บเลเวลไปจนถึงเลเวลอ่าสี่สิบ นะครับ แล้วก็ค่อยย้ายที่ หรือนะครับ เราจะตีตัว Orc เขียวเนี่ยนะครับ ไปจนถึงเลเวล สามสิบหก ก็ได้นะ แล้วก็ย้ายเข้ามาในถ้ำนี้ครับ เราก็มาตีมอนพวกนี้ได้นะ Orc ซอมบี้นะครับ จะมีเลเวล เจ็ดสิบห้า นะครับ หลังจากที่เราเลเวล สามสิบหก แล้วนะ เราก็มาตีพวกนี้ได้ครับ พวกนี้เนี่ยก็จะมี Orc Skeleton นะครับเวลเจ็ดสิบแปดเนี่ยก็มาตีได้แต่ว่ามอนจะตีค่อนข้างแรงนะครับต้องระวังด้วยถ้ามาเป็นตีเนี่ยก็น่าจะไหวนะพอเราสี่สิบแล้วนะครับทีนี้เนี่ย job เราเนี่ยมันจะยังไม่ถึงนะครับให้เราเนี่ยไปเดิน quest หลักนะครับ quest หลักเนี่ยจะเป็น quest ที่เป็นรูปเครื่องหมายตกใจนะไปเดิน quest ทั้งหมดเลยนะครับพอเรามี job ที่เลเวลสี่สิบแล้วนะครับก็ให้หยุดก่อนนะแล้วก็ไปเปลี่ยนคลาสนะครับพอไปเปลี่ยนคลาสแล้วเนี่ยเราค่อยกลับมาเดิน quest ต่ออีกหน่อยหนึ่งกันหรือว่าจะไปฟาร์มเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็มีให้เลือกสองอย่างนะครับแต่ว่าจุดฟาร์มเนี่ยให้เรานะครับไปที่ map นี้หลังจากที่เราเปลี่ยนคลาสสองแล้วนะจะเป็นเลเวลสี่สิบสองพอดีให้เรานะครับไปที่ map นี้เลยมังกรเขียวนะครับให้เรามาที่ map นี้นะครับกระทิมนะครับแล้วก็มาตั้งตีตรงนี้ครับผมมาตีไอตัวมังกรเขียวตัวใหญ่นะมันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับเนี่ยเขาก็จะมีทัวร์วิ่งอยู่นะครับเราก็อาจจะแจมกับเขาก็ได้ถ้าเราแบบว่ามาคนเดียวหรือว่าตีไม่ไหวนะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันจะมีเลเวลอยู่ที่แปดสิบสองนะครับอ่าเราก็ตีได้เลยเห็นไหมพอเขามาช่วยกันลุมตีเนี่ยมันก็จะเวลได้ไวขึ้นนะครับหรือใครจะไปจับออกมาก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่จะเอามาเป็นตัวชนมอนเราจะได้ไม่เสียเลือดนะส่วนวิธีการจับเนี่ยเดี๋ยวไว้ผมทำให้นะครับแต่ว่าอันนี้เอาเป็นวิธีเวลไปก่อนส่วนไอตัวมังกรตัวนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะคือมันตีแรงมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีของหรือว่ายังเวลน้อยอยู่เนี่ยทีเดียวอาจจะหายวูบได้นะครับต้องระวังให้ดีอ่ะเนี่ยเราก็มาปล่อยแบบนี้นะครับแล้วก็เลือก auto เป็นตัวเฟอร์รัสนะครับเวลแปดสิบสองนี่แต่ว่าถ้าเกิดใครยังตีไม่ไหวอาจจะตีตัวลูกๆไปก่อนก็ได้แต่ผมคิดว่าเฟอร์รัสเนี่ยดีที่สุดแล้วครับง่ายถ้ามาหลายๆคนเนี่ยคือสบายเลยช่วยกันลุมตีนะแป๊บเดียวอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่จะเก็บเลเวลนะหลังจากที่เราเนี่ยเก็บเลเวลตรงนี้มาจนถึงสี่สิบแปดนะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยย้ายที่อีกที่หนึ่งก็คือไปที่ตัวไอเดบารันนะครับมานี่เลยครับเข้ามาที่ตรงกลางนี้เลยนะจะมี warp อยู่เนี่ยแต่ว่าพอเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ย monster ในนี้นะก็จะมีตั้งแต่เลเวลแปดสิบแปด เก้าสิบนะครับคือมาฟาร์มได้หมดเลยว่าให้ลองไปอีกที่หนึ่งที่นี้อาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้ลองไปที่ตัวนี่เลยครับพายอนผมแนะนำให้มาที่นี่นะเพราะว่ามันไม่รู้สิผมไปฟาร์มแล้วมันค่อนข้างสบายอะฟาร์มง่ายนะมอนก็ตายง่ายด้วยนะครับแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เรื่อยๆอะไม่โดนแจมนะตรงนี้มันโดนแจมตลอดเลยหลังจากที่เรา stamina ครบแล้วนะครับในวันแรกเนี่ยแนะนำว่าให้เรานะครับไปเดิน quest หลักให้ครบนะครับเก็บ quest ทั้งหมดให้ครบเลยและจากนั้นนะครับก็มาทำ quest กระดานสามารถรับของได้นะก็จะเป็นพวกโซ่พวกอะไรพวกนี้นะครับก็ลองมาดูได้นะในส่วนนี้เนี่ยก็ค่อยมาทำหลังจากที่ stamina หมดแล้วนะครับเราจะสามารถรับ quest กระดานได้ทั้งหมดสาม quest นะก็เลือกเอาแล้วกันนะว่าอยากได้อะไรอย่างผมเนี่ยผมอยากได้โซ่ใช่ไหมผมก็รับโซ่ไปรับโซ่ไปนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็รับอะไรก็ได้นะครับที่อยากได้ลองเลือกเอาแล้วกันนะครับมันจะได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ตัวละครแล้วก็ job นะครับในส่วนนี้แต่ว่าแนะนำว่าให้ทำหลังจากที่ stamina หมดเท่านั้นนะถ้าเกิด stamina ยังไม่หมดเนี่ยอย่าเพิ่งไปทำนะครับ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะเก็บเลเวลกันนะอาจจะเป็นแนวทางได้บ้างนะครับก็ลองดูนะสำหรับใครที่มีแนวทางหรือว่าจุดเก็บเลเวลอื่นๆเนี่ยอยากจะแนะนำเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันในคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเกมอะไรหรือว่าเป็นเทคนิคอะไรเนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายนะครับ